สวัสดีครับผม ก็กล่าวทักทาย ทั้ง FC เก่าและก็สำหรับ ใครที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามช่องสูตรลับนำโชคนะครับผม วันนี้ สูตร ลับนำโชคเนาะก็จะนำ สูตร เด็ดมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมเนาะก็จะเป็น สูตรเด็ดแซ่บแฮง งวดประจำวันที่ 17 กรกฎาคมเนาะ จะเป็น2สูตรชนเหมือนเดิมนะงวดที่ผ่านมา ถ้าใครนำสูตรนี้ไป นำสูตรนี้ ไปดูเนาะ ก็จะเห็นว่า สูตรมันชนกันที่2ตัวก็คือ9กับ0เนาะก็เข้าไปที่เลข0เต็มๆเลยเนาะสูตร10หน่วยบน ก็คือสูตรนี้สูตรเด็ดแซ่บแฮงของผมเนาะสูตรเก่า ผลรัฐบาลไทยเราออกใน605เนาะ0มาที่หลัก10บนเต็มๆเลยนะงวดที่ผ่านมา สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะย้อนหลังให้ดูแค่3งวดเนาะ แล้ว ย้อนหลังให้ดูแค่3งวด เผื่อใครยัง ไม่ได้ดูคลิป งวดที่ผ่านมา อาจจะไม่ทราบเนาะว่ามันมายังไงเนาะ <laughs> ก็ย้อนให้ดูนิดเดียว สูตรแรก กันก่อนเนาะ ผมจะใช้ หลัก10หมุน4ครั้งครั้งที่1บวกด้วย หลักร้อย ครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย10หน่วย ครั้งที่3แล้วก็ มีบวกเลข9คงที่ด้วยนะ ฟังดีๆนะครับบวก9คงที่นะบางคนอาจจะไม่เห็นว่าเป็นเลข9ก็คือเป็นเลขคงที่นะ มาดูกัน3บวก6เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก9ได้เลข 30ใช่ไหม30ก็ใส่เลข0 1 2 3 0 1 2 3สูตรที่2 3บวก7ได้10 10ก็ใส่0แล้วก็บวก ทีละ3 step นะ0 3 6 9 2เดินทีละ3 step ไป5ตัว จะได้อยู่ ประมาณนี้0 3 6 9 2บวก3นะบวก3บวก3มาดูตัวเลขที่ชน มีชนไหม เลข0มี1ไม่มี2มี3ชนกัน3ตัวก็คือ0 2 3มาดูผลรัฐบาลไทยเราออก1 2 5 2 7 2 2 7 2เพราะฉะนั้นตัวที่เข้าก็คือ10หน่วยเลข2ตัวนี้เข้านะเลข2หมวด นี้ ผมขอเลื่อนขึ้นแล้วนะ โอเค มาดูกันใหม่1 2 5 2 7 2 0 9 6 8 1 0 0 0 9 7 1 3 8 6 8บวก0บวก7บวก1บวก9ของที่8 8บวก7เป็น15 15บวก1เป็น16 16บวก9เป็น25โอเค ได้เลข5 6 7 8สูตรที่2 1บวก3ได้4เดิน3สเต็ป7 0 3 6ตัวเลขที่ชน หมึกหมดนะ <laughs> จางยัง5ไม่มี6มี6 7มี8ไม่มี โอเคชนกัน2ตัว6 7ผลรัฐบาลไทย งวดถัดมาออก2 6 4 8 7 2เลข7เขาเข้าไปที่หลัก10ใช่ไหมนี่6กับ7ก็มีเข้านะ เลข7โอเค แล้ว งวด ล่าสุด ทำได้ตัวไหนงวดล่าสุด5 1 9 6 2 8 2 0 2 8 7 4อ่ะ ดูตามที่ผมโยงมาแล้วนะ1บวก6ได้7 7บวก0ได้7เหมือนเดิมบวก2เป็น9 9บวก9เป็น18อ่ะ ใส่8 9 0 1สูตรที่2สูตรที่2ใช้ หน่วยครั้งที่3บวกด้วย100ครั้งที่4เนาะ2บวก8ได้10ก็ใส่0 3 6 9 2ตัวเลขที่ชนงวดที่ผ่านมาก็คือ เลขอะไร8ไม่มี9 9มาตัวแรก0มี1ไม่มีอ่ะชนกันที่2ตัวเนาะ9กับ0ไม่ใช่เลข0สิไม่ใช่เลข2ผลรัฐบาลไทยออก งวด นี่แหละงวดเมื่อวาน9 2 2 6 0 5ข้างล่าง16เลข0เขามาใช่ไหม ส่วน9กับ0เนาะเลข0เขาก็มา ที่หลัก10 เลข0มาที่หลัก10ตัวนี้เลข0นะงวดที่ผ่านมาเนาะถ้าใครเห็น <laughs> ไม่ใช่เลข2นะเขียนผิดอ่ะเลข0ชนกัน2ตัว ที่เข้าก็คือชุดตัวนี้0งวดล่าสุดนะ อ่ะ มาดูงวดใหม่งวด วันที่17กรกฎาคมจะมาตัวไหนเนาะ สูตรก็เหมือนเดิมนะครับผม สูตรแรก แป๊บหนึ่งอ่ะสูตรแรกเนาะ10ครั้งที่1บวกด้วย100ครั้งที่2บวกด้วย10แล้วก็หน่วยครั้งที่3บวก9ครั้งที่โอเคถูกไหมมาโอเคน่าจะถูก สูตรแรกเราได้ตัวไหน6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก9เป็น28ได้8 9 0 1 4ตัวมาดูสูตรที่2ที่จะมา ประกบ หน่วยครั้งที่3บวกด้วยร้อยครั้งที่4 7บวก4เป็น10เป็นเท่าไหร่11ใช่ไหมโอเค7 8 9 10 11ก็ใส่1บวก3สเต็ปเป็น4 7 0แล้วก็3อ่ะสองสูตรนี้ เขามีตัวชนไหม8ไม่มี9ไม่มี0มี0คือตัวนี้อ่ะ1มีชนกัน2ตัวนะครับงวดนี้ ก็คือ0อีกตัวหนึ่งก็คือ1เพราะฉะนั้น10หน่วยบนของผมงวดนี้ 2ตัวนี้จะมาไหม ได้0กับ1นี่ เดี๋ยวผมเขียนลงตรงนี้ก็แล้วกันเอาแคปสูตรไว้นะครับถ้าใครสนใจ สองสูตรงวดนี้เขาชนที่0กับ1เพราะฉะนั้น10หน่วยบนงวดวันที่16หรือ17กรกฎาคม16กรกฎาคม17ได้ยังไง <laughs> ผมเขียนผิดนะเป็น17กรกฎาคม ขอแก้ไขก็แล้วกันนะ ขอแก้ไขเป็น16นะ16กรกฎาคมเดี๋ยวแก้ไขข้างบนด้วยนะ อาจจะผิดนะตรงนี้ เป็น16 16กรกฎาคมนะไม่ใช่17 ขอเลื่อนขึ้นไปเหมือนเดิม16กรกฎาคมวันที่16นะไม่ใช่17 ตัวเลขที่น่าจะมา10หน่วยบนก็คือ0แล้วก็1 สองตัวนี้นะครับ0กับ1ตัวไหนจะมา10หน่วยบนเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่หลัก10หรือหลักหน่วยก็ลองนำไปพิจารณากันก่อนนะ เดี๋ยวจะหา สูตรมาประกบให้นะครับผม สูตรประกบ อันนี้ขอวางไว้ที่ตำแหน่งนี้ก่อนก็แล้วกันไม่แน่ใจว่าจะมา10หน่วยนะ <laughs> นำให้ดูแค่สูตรแรกของงวดวันที่16กรกฎาคม ต้นคลิปต้องขออภัยด้วยนะครับที่บอกเขียนผิดเป็น17กรกฎาคมเนาะ ขอแก้ไขเป็น16นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พิจารณา กันก่อนที่คลิปตัวอื่นจะ คลอดออกมาเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหาดอก สิไปเยี่ยมไปหยอก ไปบอกฮักไกลไกลหู ห่างกันส่ำใด หัวใจยังเก็บไว้อยู่ ย้านแต่เจ้านั้นบู ปูใจให้ไผบ่น้อ